คลิปนี้เราก็มานั่งอัดเสียงเพิ่มเติมกันที่ร้านไทยๆนะคะ ไม่ต้องแปลกใจถ้ามีเสียงช้อนเสียงคนกินข้าวเสียงคุยกัน
เสียงโปโลโปกเปก
ก็นั่นแหละคือเสียงเฮียกับอาเจ้
ใช่เพราะพวกเรา
บอกให้กินเงียบๆก็ไม่กินเงียบๆ
ใช่นะคะด้วยความที่ว่าเราไปถ่ายคลิปกันที่โอเปร่ามานะไม่อยากจะพูดเลยว่าเราเจออะไรมามั่ง
คือชีวิตเราสองคนตอนนี้เหมือนเจมส์บอนด์เกินเลยค่ะ
มาก
<laughs> เขาห้ามถ่ายเราก็เข้าไปถ่าย
ถูก
เราเกือบโดนอุ้มออกมา Security ล้อมหน้าล้อมหลัง5คน
ใช่ ยิ่งกว่าแบบไปปล้นแบบจะเข้าไปปล้นโอเปร่ามาเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่เราก็ภูมิใจในผลงานของเรานะคะเราก็สามารถ
เออ ใช่นะคะ
ทำออกมาได้
ใช
เรื่องเสี่ยงๆเราชอบค่ะ
่
ขอให้บอก
อ๋อ แล้วก็หันมาที่ฉัน ปาเราเข้าไปดูในโอเปร่ากันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับเจมส์บอนด์จะไปปล้นอะไร something นี่แหละ
<laughs> จะไปขโมยโคมไฟที่โอเปร่าโคมไฟหนัก6ตัน
เออ ประมาณนั้น
<laughs> ไม่แต่จริงๆแล้วแบบว่าก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เป็นงานท้าทายเป็นงานท้าทายมากเพราะว่าเขาไม่ให้เราถ่ายแต่เราก็ยังถ่ายกัน
ใช่ตื่นเต้น อืม ใช่ๆเนี่ยอย่างตอนเนี้ยเข้าไปเนี่ยเราก็ติด
จะต้องโดนสแกน
เราติดไมค์เรียบร้อยแล้วเราเปิดไฟด้วย
ถูก แต่
คือตอนแรกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะจำได้ไหมคุณจำได้ไหม
ถูกถูก ใช่เขาก็ยังสแกนเราปกตินะสแกนตั๋ว
ใช่เขา ใช่ใช่
แล้วเขาก็เห็นไฟที่เปิดอยู่
เออเขาไม่ว่าอะไรเราก็คิดว่าถ่ายได้
ถูกต้อง
เออเราก็คิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
เห็นปะเราเข้าไปเราก็คุยกันสัพเพเหระมาน้องมาแนงของเราไป
เออ ใช่ ใช่
แต่อยู่ๆก็มี
อะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ้าหน้าที่
คือไม่ตอนแรกเราเดินกัน2คนแล้วก็เราก็มี
ใช่
cameraman ตามเรา1คนแล้วเดินไปเดินมาปรากฏว่าทำไมคนเดินตามเราเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ใช่ ถูก เราก็ตกใจ
แล้วหันไปคือใส่เครื่องแบบแบบว่ารปภกันทั้งนั้นเลย
ใช่รปภสวยเป็นสูทนะคะรปภคือเป็นสูทเสื้อยืดเชิ้ตสีขาว
เออ เออ เออแต่ไม่ไม่ตอนแรกฉันแอบคิดนะเออเออตายแล้ว
หนุ่มหล่อ
เราสวยแน่เลยผู้ชายเดินตามตั้ง 4-5คน
ใช่
ที่ไหนได้
ที่ไหนได้
เขาจะอุ้มเราออกกัน
ใช่แต่เขาก็เดินมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคุณส้มตำเขาเดินมาแบบจ้องๆเราก่อนนะว่าเราแบบเราถ่ายวิดีโอแบบไหนกันจริง
<laughs> เขา อืม เออเออ
แต่เขาก็ไม่กล้าเข้ามาหาเราโดยตรงอะเนาะเขาก็แบบมาส่อมๆจ้อ่มๆมอง
ใช่ใช่ ใช ใช่ ใช่ตอนแรกเราก็เออก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่ว่าเรื่องทั้งเรื่องไอ้กล้องที่ถ่ายมันก็ขากล้องมันก็เป็นขา
ๆใช่
professional แหละไอ้เออใช่ใช่ไม่ขากล้องมัน
ใช้โทรศัพท์
professional
ถูก
แต่เราใช้ซัมซุงถ่ายอุ้ยไม่ได้ค่าโฆษณานะคะเนี่ย
ถูก เนี่ยใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่ถ้าซัมซุงจะสปอนเซอร์เราก็ยินดี
แต่ดีอย่างที่ว่าเขายังให้เราถ่ายข้างในจนเกือบเสร็จ
อืม อืมใช
จน่เสร็จเอานี้ดีกว่า
ใช่ใช่
แล้วจนเดี๋ยวพาดูในรูปก่อนให้คุณดูรูปที่ว่าเราแอบถ่ายมา
เออดูความใช่ดูความสวยงามของโอเปร่าเฮาส์นะคะว่าปกติแล้วเวลามาเที่ยวกันจะมาหยุดถ่ายหน้ากันข้างหน้าไม่ค่อยมีใครเข้ามาส่วนมากจะไม่มีเวลาใช่ไม่เข้ามาเที่ยวเขาก็ไม่ค่อยเข้ามากันนะเพราะว่าส่วนมากเขาไม่มีเวลากัน
ได้แค่รูป ใช่ แอบถ่ายข้างใน แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเหมือนเราไงเขาแค่ถ่ายรูปไงแต่เรานี่คือเป็นวิดีโอแต
ใช่ ใช่ อืม่
วิดีโอแต่เราไม่สามารถพูดแบบพูดเสียง
อ่า ใช่ๆเพราะว่าสรุปแล้วเราใช้ไมค์ไม่ได้ไงอืมๆ
ดังได้ ถูก แล้วทีนี้ก็จะมีคนไม่เยอะมีอยู่ประมาณ10กว่าคนเนาะ
อา อาใช่
แล้วก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่ข้างในเริ่มมาแบบรุมสกรรมส้มตำ
เริ่มเริ่มมากขึ้นๆ
เริ่มมารุมสกรรมปามี่กับคุณส้มตำแล้วก็ตากล้องอีกคนหนึ่ง
ใช่ อืม เออแล้วคุณปามี่คุณจำตอนนี้ได้ไหมที่เราจะไปดูตรงที่เขาแสดงละครโอเปร่า
โรงละคร อืม
เรามีรปภมาดุ้มๆมองๆเรา
ใช่ใช่แล้วก็ตรงจุดที่เราจะเข้าไปดูโรงละครมันจะต้องเข้าไปครั้งละ5คนห้ามเกิน่นี้จะต้องต่อคิวด้วยนะคะแล้วก็ต้องใส่แมสปิดปากทุกคน
ใช ใช่ อืม อืมอืม
นะคะปิดปากและปิดจมูกนั่นแหละบ้านข่อยเอิ้นว่าปิดปากอะไรอย่าให้เบ้าหลายเถอะ
อืม อืมอืม
โอ้ยเว้าภาษากลางก็เว้าบ่ถนัดเว้าภาษาลาวซะ
คือแมสอะเขาบังคับตั้งแต่ทางเข้าเลยนะแล้วก็ให้เช็ดให้เจลเช็ดมือด้วยอืม
แม่น แม่นแล้วแล้วก็โรงละครเนี่ยสิปิดซ่อมแซมเป็นบางส่วน
อ่า
ข้างล่างสิปิด
อืม
สิ service เฉพาะกลุ่ม
ใช่ใช่อืม
เนาะแล้วก็ข้างบนเห็นบ่ที่รูปถ่ายติดนั่นก็ยังมี
อ่ะ ไปไปมาๆแล้วเสียงในฟิล์ม
มันถนัดกว่าไงคุณส้มตำเอาเสียงในฟิล์มแล้วมันก็จะมีเห็นบอผ่ากั้นใสๆที่พอเขาปิดซ่อมแซมอ่ะเห็นไหมบอกคุณส้มตำฟังนี่เนาะแต่ว่างามแท้เนาะงาม
อ่าโอเคเอาที่สบายใจเอาที่สบายใจ อ่า เออเออเอออืม อืมงามงามหลายงามมากอ้าวฉันก็พูดภาษาอะไรแล้วเนี่ย
จากภาษาบ้านข่อยนั่นละมาโลดแล้วก็มันก็ต้องต่อคิวก็ว่าก็เกรงใจเพราะมีคนเข้าคิวข้างหลังเขาหลายคนเนาะเพราะว่าแต่ว่า
ใช่ ใช่
บ่คนบ่ได้หลายคักเดะแต่ว่า เขาก็ต้องแบบว่าให้เวลาเขาแน่
เขาก็ ใช่แล้วเขาก็แบบว่าไม่อยากให้เข้าไปทีละเยอะๆเพราะว่าก็ระวังเรื่องโควิดกันอยู่ด้วย
แม่น ใช่เป็นไดรูปงามเนาะงามคักว่ะ
อืม มากแบบว่า
อลังการมากเลยบอกเลย
ใครมาปารีสแล้วแบบถ้าไม่ได้มาตรงนี้ถือว่าเสียดายมาก
อันนี้คือแอบถ่ายนะเนี่ยที่เห็นเป็นรูปวิดีโออยู่นี่คือแอบถ่ายล้วนๆเลยเด้อ
อืมอืมอืม อา อาใครถ้าใครจะเข้าไปถ่ายอะไรเงี้ยก็อย่าคิดว่า
อย่าเสี่ยงเหมือนเรา
ใช่อย่าคิดว่าเขาให้ถ่ายนะคะอันนี้เราแบบว่า แอบถ่ายมาจริงๆ
แอบอันนี้คือแอบเด้อเนี่ยที่พากกันอยู่นี่คือแอบเด้อบ่แม่นว่าถ่ายกันได้เด้อเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ อืม
ปกติเขาสิให้ถ่ายแค่รูปบ่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้เขาแอบเอา
อืม อืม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 
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ตามตูดเขาตลอดเนี่ยช่วงที่เขาเดินบ่เนี่ยคุณส้มตำกับดิฉันย่างอยู่นี่เจ้าหน้าที่
อืมใช่ใช่ใช่
ฝั่งข้างหน้าก็มีฝั่งข้างหลังก็มี 2-3คน
ใช่ใช่
ย่างตามพวกฉันอยู่เพราะเห็นว่าเป็นกล้องโทรศัพท์ถ่ายเขาก็เลยปล่อยแต่สักพักก็เริ่มแบบมารุมอีกแล้ว
มาอีกแล้วแต่เขาก็แบบว่าสุภาพกันนะเขาก็ไม่ได้อะไรมากเขาก็แบบเดินมาดูเฉยๆแล้วก็
เออ ใช่ใช่
ถามว่า ถ่ายอะไรกันอะไรเงี้ยเราก็บอกอ๋อเราถ่ายวิดีโอไปลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกแบบเออโอเคแต่ว่าเขาไม่อยากให้เราแบบว่า
ลงเยอะ
ลงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบ่ก็สิได้แบบได้รูปแบบพวกเจ้าก็สิได้เห็นรูปข้างในแบบสวยงามอร่ามตา
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้แบบว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็แบบว่าบอกเตือนกันไว้ซื่อว่า
อืม
ถ่ายรูปได้แท้อยู่แต่ว่าถ่ายวิดีโอบ่ได้
อืม อืม
ต้องแอบเอาเอางี้ดีกว่า
อืมอืมอืม
แต่ว่ารูปนี้ออกมาได้งามแท้เพราะว่านี่ส่วนตัวดิฉันเองนะคะแบบว่าเข้าไปครั้งแรกแบบตื่นตาตกใจมากกับบรรยากาศรูปภาพแบบว่างามสุดๆ
เออ คือเอาจริงๆแล้วพอเราถ่ายเรียบร้อยเราออกมาแล้วเนี่ยเราก็คิดกันว่าเอ๊ะเราจะลงคลิปนี้หรือไม่ลงแต่ความที่ว่ามันสวยมากสวยงามตาตะการตาอลังการงานสร้างอย่างที่เห็นกันเนี่ยเราก็เลยบอกเออลงก็ลงแต่ว่าเราก็จะอธิบายจะพากอธิบายว่าไม่ควรทำ
อืม
ไม่ควรทำแต่เราทำไปแล้ว
แต่ว่าก่อนที่เขาสิ ถูกแต่ว่าก่อนตอนที่เขาสิจบวิดีโอนี่เด้จบวิดีโอที่เขาถ่ายเนี่ย
<laughs> เออ อืม
ที่จุดพีคมันคืออย่างคือว่าคือเจ้าหน้าที่ยางมาสะกิดเฮาเลยตอนท้ายเลยว่าสันฮู้ระบบคุณถ่ายวิดีโอเซาถ่ายซะว่าซั่นเลิกถ่ายวิดีโอซะเพราะว่าให้หยุดถ่ายเลย
อืม เออ อืมอืม ให้หยุดถ่าย อืม
ถ้าไม่งั้นเชิญคุณออกไปเออจะลิฟต์ทั้งหมดหรือว่าเชิญคุณออกไป
จะลิฟต์ และจะลิฟต์ทั้งหมด อืม อืม
พอเขาเลยตัดสินใจว่าเอ้าเฝ้าถ่ายเฝ้าแล้ว
อืมถ่ายแล้วก็แล้วเออ
เฝ้าเก็บเฝ้าออกแต่ว่าตอนที่ขาออกเขาก็บ่ได้ถ่ายกันแต่เขาถ่ายข้างในให้เบิ่งซื่อๆตอนออกก็เลยบ่ได้ถ่ายกันแต่ว่าเจ้าผู้เจ้าสิเห็นเองตอนท้ายๆคลิป
อืมใช่ ใช่ เออ เออ
ว่าตอนขาออกบ่ได้ไปแล้ว
พอขาออกเราก็จำอ้าวกันนะคะ
เออเพราะกันจำอ้าวแล้วที่เขาก็หมายหัวแล้วว่า
อืม อืม
มีผู้หญิงกระโปรงแดงกับกางเกงเขียวนั่นเด้อ
ใช่แล้วก็ดันใส่สีที่แบบว่ามันเห็นได้ชัดๆนะคะ
คือจำได้เลยอ่ะ
เออ แล้วเออคือสรุปแล้วอันนี้ไม่ใช่เป็นอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีตามมาอีกนะคะ 2-3คลิปที่เราทำแบบนี้แล้วเราโดน
ใช่ เจ้าหน้าที่
โดนเจ้าหน้าที่เชิญออกคือจะมีอีกประมาณ2-3อันนะคือถ่ายไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ที่ แต่มีอยู่อันนึงพีคสุดแต่ยังบอกไม่ได้ว่าที่ไหนอันเนี้ยเล่นเลยอันเนี้ย
ใช่ต้องไม่ต้อง ต้องอันนั้นอันต้องติดตามอันนั้นคือประเภทที่ว่าเหมือนจะให้ดักเราเป็นจุดไปเลยอะคือเราจ้ำอ้าวกันเราแบบเรากับ cameraman เนี่ยเราแยกกันเลยคือเราไม่เดินด้วยกันมัน
ถูก เขาคอไปวิทยุหากันเลยอะ
เขา วิทยุเรียกกันเลยว่าเออสองผู้หญิงสองคนนี้กำลังจะเดินไปจุดนี้จุดนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นคือเกิดมาชาติหนึ่งบ่เคยเฮ็ดนะเอาสิดีกว่าย้านเป็นคนที่ย้านอย่างความผิดพลาด
เออ
บ่มักเฮ็ดหยังผิดกฎแต่คุณสมตองพาใส่ฉันแบบว่า
เออ เอ้า
แหกกฎ
ฉันผิด
แหกบ่แม่นผิดนำกันนั่นละ
คือโทษนะคะพ่อแม่พี่น้องดูหน้าให้ดีๆนะคะและระหว่างคุณปามี่
ค่ะว่า แหกกฎ
กับคุณกับฉันเนี่ยใครน่าจะเป็น
คนที่น่าเชื่อถือเออ
คนพาใครแหกกฎ
จ้าฉันว่าชุดแดงนะคะพาฉันไปแหกกฎ
<laughs> เออฉันว่ากางเกงเขียวค่ะ
กันนั่นละเจ้าสุดท้ายเขาก็ผ่านพ้นไปด้วยดีๆเนาะเจ้าหน้าที่ก็บ่ได้แลน้ำก้นเฮา
ใช่
เขาก็พากันออกแบบว่าจ้ำก้าวจ้ำก้าวออก่มาแล้วก็
ใช่ ใช ใช่แล้วเราก็คุยกับเขาเขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้ไปพากย์แบบพากย์ อธิบายเป็นเรื่องเป็นราวก็คือก็โอเคอยู่เพราะว่าถ้าเราไปพากย์แบบนั้นมันเหมือนกับว่าเราเป็นไกด์แต่เราไม่ใช่ไกด์มันผิดกฎไงคะ
ทุกอย่างของโอเปร่า ถูก ผิดกฎ ถูก แมน
นะยังไงก็ ฝากติดตามเนาะฝากไลค์
ฝาก แต่ละคลิปนี้แบบว่าตื่นเต้นหลาย
ใช่อีกสองสามคลิปที่จะตามติดต่อมาเนี่ย
ยังตื่นเต้นกว่านี้
ยังไงช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
แล้วติชมมาหลายๆ
กดสับตะไคร้ให้เราด้วยนะคะเพราะว่าที่เราไปทำกันนะมันเสี่ยงมากๆเลยค่ะ
แมน แต่ว่าที่เนี่ยที่อยากฝากก็คือว่ากด abonnement ให้ได้จาก1,000คนเด้อสิได้ไลฟ์สด
เออใช่ใช่แบบว่า
ขอแค่นี้แหละ
เออเวลาเรา
ก็หูจากกันกับจัดมาโลดจากคอจาก1,000คนสิได้ไลฟ์สดให้เลย
เออ จะ ได้มีโอกาสเห็นแบบเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อุ้มส้มตำกับปามี่
channel สด โยนลงแม่น้ำ
<laughs> โยนลงแม่น้ำแซน <laughs> นะคะฝากด้วยนะคะ
จ้าสั่งขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บมัวมัว รัก FC นะคะ
คุณส้มตำชอบแต่มวบมวบฉันชอบ
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> จ้าสวัสดีค่ะ